Pedigree Center สวัสดีครับ ครับ หลังจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่เราได้กล่าวนำไปแล้วนะครับ ว่ายุคปัจจุบันข้อมูลต่างๆ อยู่ในรูปแบบดิจิตอลนะครับ หรือรูปแบบออนไลน์นะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเว็บไซต์ของเรานะครับ ครับ เว็บไซต์ของเราก็คือ pedigreecenter dot com นะครับ ครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับ ก็จะมีหน้าหลักนะครับ เปิดขึ้นมาที่แรกก็จะเป็นหน้าหลัก และก็จะมีเมนูของวัวสายพันธุ์ต่างๆนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะเห็นตัวอย่างของพ่อพันธุ์นะครับ ในสายพันธุ์ต่างๆ เช่นอันนี้เป็นอเมริกันบราห์มันนะครับ เป็นอินดูบราซิลนะครับ ก็จะมีวัวที่มีชื่อเสียงเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ชาโลเล่นะครับ แบงแบงกัตนะครับ แองกัสนะครับ วากิวนะครับ ครับ กลับสู่หน้าหลักนะครับ ครับ นอกจากมี นอกจากจะมีวัวสายพันธุ์ต่างๆแล้วนะครับ เว็บไซต์ของเราก็ยังเป็นเว็บไซต์สองภาษานะครับ สามารถสลับกันได้ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเช่นนี้เป็นภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตอนนี้ขอกลับไปที่ภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ ครับ และก็จะมีวันกำหนดคลอดนะครับ สำหรับวัวที่ผสมวันนี้นะครับ เช่นวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ ครับ วัวที่ผสมวันนี้จะกำหนดคลอดวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ครับ นอกจากนี้ถ้าเราต้องการรู้ ข้อมูลของวัวตัวไหนเราก็ใช้ การค้นหานะครับ ใส่ชื่อของพ่อวัว หรือรหัสของพ่อวัวลงไปในช่องค้นหานี้นะครับ ข้อมูลของพ่อวัวหรือ วัวตัวนั้นก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ครับ และนี่ก็คือ หน้าแรกของเว็บไซต์ของเรานะครับ pedigree center dot com นะครับ และในวิดีโอต่อไปเราจะมาดูฟีเจอร์อื่นๆกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ